เพราะฉะนั้นปัญหาเดิมๆนะครับในส่วนของการแชร์เครื่องปริ้นนะครับที่ไม่สามารถแชร์ได้ณปัจจุบันนี้เนี่ยตัว Print Server NP330 NW ก็จะมาช่วยตอบโจทย์เรื่องนี้อย่างแรกนะฮะ
อ่าครับ
อย่างที่ 2 คือปัญหาของเพื่อนๆบางครั้งเนี่ยเราเจอปัญหาว่าการเดินสายนะครับไม่ว่าจะเป็นสายแลนนะครับสาย
ใช่
USB ต่างๆนะครับการจัดวางเครื่องปริ้นที่มันมีข้อจำกัดในพื้นที่การใช้งานของแต่ละที่ใช่ไหมช่างเบียร์
ครับ ใช่แล้ว
บางครั้งเนี่ยถ้าเราเชื่อมต่อแบบ USB เนี่ยใช่ไหมครับช่างเบียร์มันก็จะต้องมีคอมพิวเตอร์กับเครื่องปริ้นที่ต้องอยู่ติดกันใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ครับ
แต่บางที่สถานที่บางที่เนี่ยมันมีภาวะจำกัดว่าเครื่องปริ้นเนี่ยมันเสียงดังใช่ไหมฮะแล้วเขาต้องการที่จะวางเครื่องปริ้นไว้ไกลๆกับผู้ใช้งานนะครับหรือเป็นห้องที่มันเก็บเครื่องปริ้นโดยเฉพาะ
อ่าใช่ ครับ อ่าส่วนรวมเลย
เป็นส่วนรวมเลยนะ
เป็นจุดรวมปรินเตอร์อะไรอย่างงี้ก็ว่าไป
เป็นศูนย์รวมปรินเตอร์เลยเขาเรียกว่าห้อง printing โดยเฉพาะเลยนะครับเวลา
อ่า
user สั่งปริ้นงานไปเนี่ยเสียงมันไม่ดังมารบกวนนะฮะหรือแม้กระทั่งการเดินสายแลนมีข้อจำกัดบางที่เนี่ยไม่สามารถเดินสายแลนได้นะฮะพวกนี้ Print Server ตัวนี้มันจะขจัดปัญหาการเดินสายทุกอย่างทุกประเภทออกไปเลยนะช่างเบียร์เพราะว่ามันสามารถปริ้นงานผ่าน
ครับ
Wi-Fi ได้
อ่า
อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติอีกตัวหนึ่งเลยนะครับที่ช่วยตอบโจทย์การใช้งานนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ขอให้เพื่อนๆมีตัวกระจายสัญญาณ Wi-Fi นะครับแล้วก็มีตัวเราเตอร์นะครับที่จะกระจายสัญญาณ Wi-Fi ให้ไปถึงตัว Print Server ได้นะครับตัวนี้มันจะรับสัญญาณ Wi-Fi และการสั่งงานผ่าน Wi-Fi เนี่ยปริ้นมาผ่านเข้าเครื่องปริ้นสามารถสั่งปริ้นได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นมันจะตอบโจทย์ตรงที่ว่าเครื่องปริ้นจะแยกไปอยู่อีกห้องหนึ่งก็ได้ช่างเบียร์
อ่าครับ
เราก็สามารถที่จะสั่งปริ้นได้ขอให้ตัวศูนย์รวม Wi-Fi ตรงนี้มันไปถึงเครื่องปริ้นก็พอ
ใช่ครับผม
ตัวนี้ก็ตอบโจทย์อีกเรื่องนึงนะครับในส่วนของการปริ้นผ่านระบบ Wi-Fi นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ช่วยตอบโจทย์นะครับก็คือในเรื่องของการอัปเกรดเครื่องปริ้นเก่านะครับให้ตัวเครื่องปริ้นเก่าเนี่ยมันเปรียบเสมือนมีระบบ network ไปในตัวใช่ไหมช่างเบียร์เพราะทุกวันนี้เครื่องปริ้นบางรุ่นเนี่ยหากเราต้องการที่มันมีสายแลนหรือต้องการมีระบบ
ใช่แล้วใช่แล้ว
network ในตัวเนี่ยราคาจะค่อนข้างสูงใช่ไหมช่างเบียร์
ใช่ครับ
ผมยกตัวอย่างอย่างเครื่อง Dot Matrix Printer ใช่ไหมฮะถ้าเราต้องการ รุ่น LQ 2090 หรือ 590 ที่มันเป็นรุ่น N นะครับช่างเบียร์จากปกติเนี่ยเราราคาเครื่องปกติมัน 20,000 บาทใช่ไหมฮะหากเป็น
ครับ
2090 หรือ 590 N เติม N เข้าไปเท่านั้นแหละคือมีการ์ดแลนเท่านั้นแหละตัวนี้ราคาจะปรับเพิ่มอีก 10,000 บาทเลย
โอ้โหนะครับแค่การแลนตัวเดียวเนาะ
นะฮะ ใช่ครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ช่วยตอบโจทย์อีกว่าเพื่อนๆสามารถที่จะลด cost ได้โดยที่เราสั่งซื้อเครื่องปริ้นตามปกติใช่ไหมฮะแต่เราต้องการเครื่องปริ้นที่ปริ้นผ่านระบบ
อ่า
network ตัวนี้ก็จะมาช่วยเสริมเครื่องปริ้นเก่าตัวนี้ให้สามารถปริ้นผ่านระบบแลนได้เหมือนกัน
ใช่แล้ว ใช่ครับ
ครับผม
แล้ว